อันนี้ต้องบอกแนวทางก่อนนิดนึงครับ วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเรามาจัดทำแผนประชาคมนะครับต้องบอกท่านได้รับความร่วมมือด้วยดีจากชาวบ้านหนองออกนะครับก็อยากจะสอบถามว่าประเด็นปัญหาของเราเนี่ยในการบริการประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลมีปัญหาข้อสงสัยอะไรไหมครับ มีเรื่องจะติดต่อเรื่องราวที่จะร้องเรียนหรือร้องทุกข์หรือต้องการให้เราแก้ปัญหาหรือสอบถามประเด็นของปัญหาเนี่ย ท่านสอบถามได้เลยนะครับ เรื่องแรกก็คือผมอยากจะเรียนก่อนนิดนึงเรื่องการเก็บขยะของเรามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่รถเสีย นะครับเราไม่ได้เข้ามาเก็บในหมู่บ้านหนองออกนะครับอันนี้ต้องถือว่า ทางเรานะครับเพราะรถเรามีรถขยะอยู่สองคัน เป็นรถขยะแบบรุ่นเก่าที่เป็นฝาเปิดแล้วคนยกขึ้นกับรถขยะรุ่นใหม่ที่เป็นท้ายดำเรามีทั้งหมดเก้าหมู่บ้านจะต้องแบ่งแยกกันเก็บรถอาจจะเสียบ้างแล้วก็ไม่ได้ออกเก็บถ้ามีปัญหาตรงนี้ขอให้แจ้งทางผู้ใหญ่บ้านหรือสมาชิกนะครับทางเราจะออกมาเก็บเพิ่มเมื่อรถเราซ่อมแล้วแล้วถ้าเกิดกรณีรถซ่อมเราจะแจ้งทางผู้ใหญ่สมาชิกให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับประเด็นปัญหาแรกก็คือเรื่องรถขยะ เราต้องกราบขอโทษมาณโอกาสนี้ว่าการบริการอาจจะ ขาดตกบกพร่องนะครับต้องขออภัยด้วยส่วนปัญหาหรือข้อสงสัยนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านสอบถามได้นะครับหรือ อยากจะแจ้งนะครับปัญหาผ่านสมาชิกหรือผู้ใหญ่บ้านก็ได้ถ้าท่านไม่สะดวกที่จะไปที่อบตนะครับเรามีเบอร์โทรศัพท์ของการบริหารส่วนตำบลจอหอ คือศูนย์ สี่ สี่ สาม เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด เก้าสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยหรือข้อชี้แนะ หรือจะติดต่อเรื่องขออนุญาตก่อสร้างนะครับวันนี้เราก็มีมาของช่างนะครับประเด็นปัญหาในการสอบถามหรือแม้แต่การจัดเก็บภาษีบำรุงท้องที่ภาษีป้ายต่างๆนะครับตรงนี้ต้องเรียนท่านนิดนึงว่า เงินตรงนี้นะครับ ที่เงินภาษีในการพัฒนาทุกอย่างเนี่ยเราเอามาเพื่อพัฒนานะครับท้องที่ ของเราให้เจริญนะครับให้ ให้ได้ทุกหมู่บ้านต้องเรียนท่านนิดนึงว่างบประมาณเรานั้น มีอยู่นะครับแต่ไม่มากเพียงพอที่จะทำพร้อมกันได้ทั้งเก้าหมู่บ้าน งบประมาณแต่ละหมู่บ้านเนี่ยจะมากบ้างน้อยบ้างก็อยู่ที่ว่า ทางท่านนำเสนอมาเป็นแผนแล้วเราเอาเข้ามาแล้วก็ต้องมีประชุมสภานะครับผ่านขั้นตอนอีกหลายอย่าง ไม่ใช่ว่า เก้าหมู่บ้านเนี่ยจะได้ทำครบทุกหมู่บ้านนะครับจะ ผ่านเปลี่ยนหมุนเวียนกันแล้วแต่ผู้บริหารพิจารณาเสนอในที่ประชุมสภาสภาพิจารณาออกร่างข้อบัญญัติออกมาเป็นงบประมาณในการพัฒนาแต่ละปีต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับ ว่าเราต้องทำงานเป็นขั้นเป็นตอนและตามระเบียบ บางครั้งนะครับ ปัญหาเราอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้อาจจะไม่ทันอกทันใจหรือ รวดเร็วได้ต้องขออภัยนะครับแต่ถ้ามีปัญหาอะไรที่ทางเราองค์การบริหารส่วนตำบลรับผิดชอบเราพร้อมที่จะแก้ไขแล้วก็ช่วยดำเนินการนะครับมีข้อสงสัยข้อชี้แนะอะไร ขอให้ท่านสอบถามได้ครับ มีอะไรสงสัยไหมครับ งบประมาณโครงการที่ทำนี้ นะครับต้องบอกอย่างนึงครับเป็นความต้องการของภายในพื้นที่ในหมู่บ้านเราถึงว่าต้องให้ท่านเสนอเพราะว่าคือการประชาคมนะครับเป็นความต้องการจริงๆผ่านจากหมู่บ้านแล้วก็แผนที่ขึ้นมานั้นไม่ใช่ว่าเราจะหยิบโครงการไหนแล้วเอาขึ้นมาโดย โดยที่ไม่ผ่านประชาคมอย่างวันนี้เรามาประชาคมในปีห้าหกเนี้ยจะงบประมาณของปีห้าเจ็ดคือปีหน้าแล้วก็มี โครงการที่ทางเมื่อกี้เจ้าที่ของเราวิเคราะห์ได้บอกไปนะครับคือโครงการของปีห้าเจ็ดที่ทำมีอันดับหนึ่ง สอง สามแต่ต้องบอกท่านนิดนึงว่า ไม่ใช่ว่าทำทั้งสามโครงการในปีห้าเจ็ดนะครับต้องบอกว่าเราจะดูโครงการที่สำคัญแต่ละหมู่บ้านเก้าหมู่บ้านแล้วก็ผู้บริหารเป็นผู้เสนอเข้าสภาว่าโครงการไหนมีความจำเป็นเร่งด่วนและเหมาะสมที่จะพัฒนาแล้วก็มาดูงบประมาณของเราว่าจะทำยังไงได้บ้างเพื่อให้หมู่บ้านในพื้นที่ของเราได้ เงินไปพัฒนาแต่ละหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพัฒนาต่างๆนะครับต้องบอกท่านอย่างนี้ นะครับมีข้อสงสัยข้อชี้แนะข้อสอบถามไหมครับ
มีไหมคะ ถามได้เลยที่ไม่เข้าใจก็ได้ค่ะ การจัดเก็บภาษีการขออนุญาตก่อสร้าง
ครับ การขออนุญาต